ประกาศ ช่อง Gun Hunter สามสิบหก ไม่มีการจำหน่ายอาวุธปืน และเครื่องกระสุนทุกชนิด ทางเราเพียงนำอาวุธปืนมาทดสอบให้ท่านชมเพื่อความบันเทิง และแบ่งปันข้อมูลรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆปืนทุกกระบอกที่นำมาทดสอบนั้นเป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม และรับชม
อ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับปืน Glock สิบเก้า Gen ห้า นะครับ เป็นปืนอเนกประสงค์ที่เป็นที่นิยมมากนะครับผม ยิงเป้าเฝ้าบ้านการกีฬาอะไรน่าจะโอเคนะครับเป็นปืนในชั้น Compact นะครับลำกล้องประมาณสี่นิ้วนะครับน่าใช้มากนะครับ โอเคเดี๋ยวทดสอบยิงเป้าในระยะสิบเมตรนะครับลองปั้นกันดูครับขออนุญาตบรรจุ ใจเบามากเลย เพี่ย ตรวจเป้าครับ นัดแรกไกลเบามากเลยคุณโอเล่ โอเคนะครับกลุ่มใช้ได้นะครับค่อนข้างกินขวามานิดนึงนะครับปืนนะครับเปลี่ยนศูนย์มานะครับเป็นศูนย์เรืองแสง ค่อนข้างจะกินขวานิดๆโอเคใช้ได้ครับกลุ่มแน่น ขอบคุณครับ อ่าทีนี้จะมาทดสอบนะครับ Glock สิบเก้า Gen ห้า ลองยิงเล่นๆที่ระยะประมาณสี่สิบเมตรนะครับต่อเป้า ไอ พี เอส ซี นะครับผม อ่าไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับเมื่อกี้ลองยิงปั้นในระยะสิบเมตรแล้วกินขวานิดๆเอาเป็นว่าไม่เล็งเผื่อแล้วกันนะครับจะลองเล็งที่ตรงกลางดู บรรจุ ไม่คัดปลอกนะครับ เคลียร์ อ่าดูเป้าครับ วัดเป้า นะครับไม่หาย หนึ่งสองสามสี่ นัดที่ห้าหายไปไหนเอ่ย
เรายิงไปสี่นัดครับไม่ใช่
เมื่อกี้ผมยิงสี่หรือห้าห้าเนาะโอเคสี่นัด
สี่ครับ
<laughs> ยังเหลือกระสุนโอเก็บมาโอเคยิงไปทั้งหมดสี่นัดนะครับอยู่ใน โซน A สองนัดนะครับหลุดขวามาอีกสองนัด โซน C โอเคถือว่าใช้ได้ครับสำหรับ Glock สิบเก้า Gen ห้า ในระยะ สี่สิบ เมตรครับขอบคุณครับ